มากเลย
โอ้ตอนนี้กำลังเย็นอะไรนี่ แต่งกายให้เหมาะสมเวลาเล่นน้ำเอ้าต้องใส่ชุดราตรีนะนี่ ชุดที่เหมาะสมที่สุด สายแล้วเหมาะสมอยู่นี่บ่ ใช่
28
28นี่รู้สึกว่าจะไม่มีแล้ว
นั่นดิ
นั่นเด้
นั่นเด
เลขดัง
820หันเดบ่มีบ่
เป๊ะปัง
มีแต่720
เหลือแต่82
นั่นดิ 82
นี่ไง82แต่ว่ามีแต่822บ่มี820มีแต่720
520 720
028ก็บ่มี802มีแต่801บัดนี้
อืม
ก็เลย
ไป
ไปไปไปมันตกสิเบิดก่อน
บ่ได้ ไม่มีเลข <laughs> ไม่มีเลขค่ะ
มันตกสิเบิดก่อนเลขมันหลาย
<laughs> บ่มีเลขซื้อมีเลขซื้อแต่ว่าบ่มีเลขขายซั่นดอก
โอ้ยคนเพิ่นเอาคันโฮมมันมาตั้ง
แม่นเราต้องเอาคันห่มมากางจั่งซี้ซุมเราผัดเอามาแล้วผัดบ่ผัดลืม
เห็นว่าที่เขาเจ้าพายเขาเจ้าพายคันโฮมมันน่ะดิ พายคันโฮมมันที่ใส่กระเป๋าสตางค์เจ้า
บ่ได้ว่าสิอันนี้ติ
ที่ตั้ง
เขาไปนั่งไสนี่ น้ำตก อันนี้คือน้ำตกถ้ำพระ ถ้ำพระถ้ำใจ ดีอยู่เดะนี่มันยังแห้งแน่นี่
เออ ท่านฝนมานี่สิไหลอาบบ่ดีแล้ว
เอาคันซั้นฝนก็เมือแท้แหมนี่
ฝน
<laughs>
บ่เมื่อเด้อ รถจะหาบ่เปลี่ยน
เออคันซั้นฝนก็เมือแท้แหมฝนสิมาเฮ็ดหยัง
สิมาหยัง
เอาตรงนี้มันเล่นได้ด้วยเหรอเห็นมีคนเล่นอยู่
ดูดิดูผู้ชายเอาไปดูดู เดินมาดู
เดินมาดู
ไปเบิ่งผู้ชายมาไปเบิ่งผู้ชายเด็ดน้ำ
ไปเบิ่งผู้ชายเล่นน้ำบ่
น้องนักท่องเที่ยวพี่น้องทั้งหลายเดินมาดู
เดินมาดู
ไล่อันนั้นได้ไล่ดาวอังคารได้
เร็วลายดาวอังคาร
ดาวข้างเป็นจังซี่บ่พ่อ
นี่ไง
หน้าบ่
เราชวนทุกคนมาเล่นน้ำตก
หน้าโผล่มือใส่พ่อซ้ายแม่สิ
นี่เด้เราชวนทุกคนมาเล่นน้ำตก ต้องซูมเข้าไปถึงจะเห็นผู้ชายใกล้ๆ
น้ำตกอย่างที่ขาวเนี่ย
น้ำตกถ้ำผาขาวบ่
ขาวนี่เลย
น้ำตกถ้ำพระสวยไหมล่ะ เบื้องน้ำตกงาม
แม่บอก
เคยมาคนไหน
คนเคยมาคนไหน
เคยมาอยู่ค่ะ
ได้พาเพิ่นขึ้นน้ำตกกันนะ
อันไหนก่อนคะ
พาขึ้นน้ำตกเจ้าไปฮอดน้ำตกอยู่บ่เคย
ไปจ้ะ
ไปคือเก่าเด้อ
ไปคือเก่าบ่คะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมโอเคโอเค
ไปแน่
จ้าขอบคุณค่ะ
ๆขึ้นคือเก่า
<laughs> น้ำตกมัน เบิ่งเนี่ยโอ้ยอย่าไปใกล้หลายโดสู น้ำตกขาวเนาะ สวยมาก สวย
ถูก
อยากได้แบบไหน
ใคร
โอ้อยากได้แบบนั้นโอ้อยากได้แบบเอียงข้างมานะสิทายให้ หันหน้ามาหน่อยเร็ว อุ้ยคุณนา
ข้ามขาเด้อมาเด้อ
อันสิมาน้ำตกหรือสิมากินข้าวเนาะค่ะ จะมาน้ำตกหรือจะมากินข้าวคะ ให้เพิ่นขามก่อนเขาจังสีขาม เอาเพิ่นเทศสะพานอันนี้ใหม่เด้เนี่ย เพิ่นทำสะพานอันนี้ใหม่ โลกได้ห่านฝนตัวอย่าลงไปได้มันเป็นหูได้ห่าน เออมันเป็นบวกได้ห่าน อันนี้ลึกนะคะเนี่ยอันนี้ลึก
ใจรัก
อันนี้ลึก มันแบบ มันเลิศมาก ใส่ ตรงนี้คือสวยมากค่ะดูจากน้ำไหล ลำธารไหล ตรงนี้ต้องค่อยๆเดินนะคะ มันจะลื่น เพราะว่ามันชัน วันนี้เราโชคดี มื้อนี้โชคดีแฮงข่อยมาอากาศดีดีพี่น้อง อันที่แรกมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาพ้อแดดบัดนี้ ขึ้นบันไดพี่เฮ้ยจังบ่เมิน
มื่นได้จ้ะบันทึง
ทั้งเทิงกับเมินบ่คะ โอ้ ไปน้ำบันไดรถเป็นหยังเฮ้ย ไปตามบันไดเลยค่ะสาว
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ครบที่ห่อมาเลย ลงมาที่กัน แล้วก็จะเล่นจะเล่นไปเบิ่งเวลาเลิกเรียนลูกซั่นซะ
สวยมากแม่จึ้งมากอ้อย
มีว่าสไลเดอร์พอดีบ่มาเขาเล่นน่ะ
เฮ้ยกูตกตรงนี้น่ะโลกกับกู
จึ้งมาก ตรงนี้จึ้งมาก อ้ายตัวอะไรนี่ เราสามารถเล่นสไลเดอร์ได้ นี่เขาจะก็สิเล่นสไลเดอร์ จึ๊บ เดี๋ยวเขาจะไปแล้ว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  นั่งฟังเสียงน้ำตกไปนะคะ
มันเป็นนั่งโง่ๆอยู่ทะเลเด้
เออบรินางงงอยู่ทะเลได้นี่ เขากับนางฟังเสียงน้ำตกไปค่ะ
สู้สู้ดู
อีสันกับพานิคิดเบ
เดี๋ยวลักษณะต้องแบบอะไร ติดกัน
พี่เด
ฉัน ต้องกล้องอีนั่น
เอาไฮโลดอันนี้ เอา มึงเลือกเอา
โอ้ย คนละทีบเลยกับกล้องเข้าวงยาน
นั่น ใครว่ามันบ่แดด
โอ้ย มันก็มีจัดมันถึงโมงปะ
แทนที่สิหันหน้าไปทาง หันละ หันไปทางน้ำตกอยู่
ว่าข่อยนึกว่าเบิ่งแล้วมันถึงโมงมันบ่ ยานหนา
ถ้ามันเป็นขอบดาบสุดของมันบนตา นี่ก็ได้ แล้วก็เนี่ย ได้ ได้